ที่คนไม่ค่อยขึ้นมา คนพื้นที่ก็ไม่ค่อยขึ้นมาด้วย ใกล้กับน้ำตกคลองลานจะมีน้ำตกอีกที่หนึ่งที่แนะนำอยากให้มาเที่ยว
เพราะใจมันขอ เพราะใจเรียกร้องเกิดมาเพื่อเป็นของเธอเสมอไป ก็เพราะใจของฉันไม่เคย
เส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกคลองน้ำไหลมาอยากรู้ว่าข้างบนมันมีอะไร
มาเตะตาดำเข้าในกันตาและสับตะลิงตะแลน
อีกนิดเดียว
เพราะใจเรียกร้องเกิด